ที่กัมพูชางานที่หาง่ายที่สุดก็คือพวกงานก่อสร้างงานเก็บของ หรือไม่ก็งานในร้านอาหารเล็กๆ แต่เงินเดือนที่ได้รับนะมันน้อยมาก บางทีทั้งเดือนได้แค่ 150 หรือ 200 ดอลลาร์ ที่เป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 บาท เรื่องนี้ครับถูกพูดถึงในมุมมองของเพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชาครับ แต่ก็เป็นในมุมของคนที่ทำงานในไทยนะ โอ้โห พูดแล้วสับสนนะเนี่ย คือเขาพูดถึงมุมมองนะครับที่ไม่อยากกลับประเทศพร้อมเผยความต่างให้เห็นนะครับว่าเหตุผลของการที่ยังไม่อยากกลับนะมันคือมุมมองไหน อย่างที่ได้เกริ่นไปในตอนต้นนะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของเพื่อนบ้านครับ เขาบอกต่อนะครับว่าแถมงานนะครับก็อาจจะไม่ค่อยคาดหวังความมั่นคงทางการงานได้เท่าไหร่ บางทีคือถ้าอยากจะโดนไล่ออก เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ด้วยความที่มันก็เป็นงาน บางทีก็ดูเหมือนไม่ได้จ้างกันจริงจังด้วยซ้ำไม่มีสวัสดิการไม่มีประกันอะไรให้เลย ก็แล้วแต่ที่ด้วย ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาก็ต้องจ่ายเองทั้งหมด ซึ่งมันต่างกับการออกไปทำงานที่ประเทศไทยค่อนข้างมากสำหรับผมเรื่องนี้เมืองไทยยังให้โอกาสมากกว่าเยอะเลยในมุมของคนคนหนึ่งที่ทำงานและเติบโตก้าวหน้านะ ผมเคยไปทำงานที่กรุงเทพกับเพื่อนคนหนึ่งได้ค่าแรงวันละ 300-400 บาท ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะอะไรมากสำหรับคนไทย แต่สำหรับผมและเพื่อนๆนั้นมันค่อนข้างเยอะกว่าที่บ้านเกิดหลายเท่า และเอาจริงนะคนไทยบางคนเข้าใจดี มีงานเยอะกว่า มีโรงงานเยอะ มีร้านอาหารใหญ่ๆให้เลือกเยอะ เลือกสมัครงาน มีบริษัท มีโรงแรม มีท่องเที่ยว โอกาสในการทำงานมีสารพัดเยอะมากจริงๆ คือแม้จะต้องเหนื่อยต้องห่างบ้าน แต่มันก็ดีกว่าอยู่ที่บ้านแล้วหาเงินไม่ได้ หลายคนที่ผมรู้จักก็คิดเหมือนกัน พวกเขาเลือกที่จะเสี่ยงเข้ามาลุ้นทำงานในไทย เพราะมันก็หวังว่าจะมีความหวังอยู่บ้าง อย่างน้อยๆก็สามารถส่งเงินกลับไปหาครอบครัวได้ แต่ทีนี้ครับเขาก็บอกว่าเขาจริงๆ คือไม่ใช่ว่าไม่ได้รักบ้านเกิดนะรักประเทศตนเองนั่นแหละ แต่บ้านเกิดของผมไม่ได้พัฒนาเท่าไทย อุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย ทางเลือกการทำงานก็น้อยลงไปด้วย ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำให้เป็นทางเลือกที่ดี รายได้กับค่าครองชีพ ต่อให้ค่าครองชีพมันถูกนะ แต่มันก็ไม่สมดุลกันเลย ชีวิตก็เลยเหมือนย่ำอยู่กับที่หากินไป ผมเลยอยากอยู่ที่เมืองไทยต่อไป ทำงานสุจริตแบบนี้แหละเก็บเงิน แล้วก็ค่อยกลับบ้าน แบบนั้นคงจะดีกว่า และทำให้ผมพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างเรื่องนี้ก็มีความเห็นหลากหลายนะครับ อย่างทางฝั่งของคนที่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็ยังมีชาวกัมพูชาอีกหลายๆคนก็เห็นด้วยนะครับ อย่างคนนี้บอกว่าผมทำงานอยู่ที่พนมเปญเป็นพนักงานร้านอาหารได้เงินประมาณ 180 ดอลลาร์ อันนี้น่าจะต่อเดือนนะฮะ ค่าเช่าห้องนี่กินไปแล้ว 80 ดอลลาร์ โอ้โห ก็ตีเกือบ 2,000 3,000 คือเขาก็บอกต่อนะครับว่า ผมได้เงินเท่านี้นะมันยังไม่รวมพวกข้าวน้ำค่าโทรศัพท์ คือถ้าจะให้เก็บเงินมีเงินเก็บเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่ไทยผมเคยไปทำงานเป็นคนล้างจานนะที่ชลบุรีได้เงินวันละ 350 บาท เดือนหนึ่งมีเงินเหลือพอที่จะส่งกลับบ้านพ่อแม่ผมนี่ดีใจมาก ถึงจะต้องอยู่ในห้องแคบๆแต่มันก็คุ้มกว่ากับการอยู่บ้าน แล้วงานก็ได้เงินที่น้อยมากๆ ขณะที่บางคนนะครับก็ให้ความเห็นต่อเนื่องกันครับเขาบอกว่า ก็ด้วยความที่ประเทศเราเนี่ยยังไม่ได้มีโรงงานใหญ่ๆเหมือนไทยแต่ถ้ามีโรงงานใหญ่ๆไม่แน่นะผมก็ทำงานอยู่บ้านตนเองนี่แหละแต่ลงลึกลงไปไม่ได้มีธุรกิจขนาดกลางด้วยขนาดกลางๆก็ไม่ได้มีทางเลือกเยอะทางเลือกอาชีพก็จะไม่ได้เยอะตาม ระบบเศรษฐกิจยังไม่ได้เปิดเต็มที่สำหรับคนที่รายได้น้อยคนบ้านนอกอย่างพวกเราเข้าเมืองอย่างเดียวเข้าเมืองก็ลำบาก ทีนี้เข้าเมืองใหญ่บ้านตัวเองไปก็หาเงินยากอีก ผมเป็นคนเสียมเรียบไม่มีงานอะไรให้ทำเลยคนอื่นเขาอาจจะมีงานนะ คือของผมเนี่ยถ้าไม่ทำไร่ก็ต้องออกไปเมืองนอกไปประเทศอื่นแทนถึงจะมีรายได้ อย่างตอนที่อยู่ไทยทำงานเก็บมะม่วงอยู่ราชบุรี เหนื่อยนะเหนื่อยมากเลยแต่นั่นทำให้พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ความเห็นถัดมาครับก็ให้อีกมุมมองนะครับก็บอกว่า ผมเข้าใจ ในมุมของคนที่ไปทำงานที่ไทยนะแต่ผมไม่ได้ไปทำงานที่ไทยผมเข้าใจได้ว่าได้เงินเยอะจริง แต่ก็มีความเสี่ยงด้วย อย่างบางคนไปแบบไม่มีเอกสารถูกต้องโดนปรับโดนโน่นนี่นั่นก็ถูกหลอกได้เหมือนกันอ้าวพี่ก็ไปให้ถูกต้องสิ มันก็จบแล้ว คือเขาก็บอกนะครับว่าในมุมนี้ว่าอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยแหละไม่ถูกหลอกแน่นอนถึงจะได้เงินน้อยก็ได้อยู่กับครอบครัวไม่ต้องเสียค่าเดินทางหรือว่าเสี่ยงอะไรทั้งนั้นผมว่าถ้าใครมีโอกาสในไทยก็ดีนะ แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีคนนี้ก็พูดในมุมนี้ไปนะครับ บริบทมันก็จะคล้ายๆกับคนไทยไปทำงานเกาหลีใต้แล้วฮะก็คือ คนที่โชคดีก็โชคดีคนที่ไม่โชคดีก็ไม่โชคดีเพราะไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีเรื่องนี้มันก็เป็นบริบทของเพื่อนบ้านแทนนะครับก็คือเข้าไปที่เมืองไทยก็ไปให้ถูกต้องให้ได้สิ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับอีกคนไม่เห็นด้วยนะ คนนี้ไม่เห็นด้วยแบบชัดมากเขาบอกว่า คือผมกลับรู้สึกว่าเราไม่ควรจะหนีประเทศตนเองไปทำงานต่างประเทศเสมอไปคือถ้าทุกคนคิดแบบนี้นะอย่างเช่นใครสักคนที่แบบกว่าจะเรียนจบมาสมมติว่ามีโอกาสเรียนสูงเลยแทนที่จะเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลอยู่ประเทศตนเองดันไปมองว่าอยู่ไทยทำอาชีพทั่วๆไปดันได้เงินสูงกว่าเฉยก็ไปเลือกทางนั้นกันไปโอ้โหอย่าบอกนะว่าหมอก็ได้น้อยกว่าเหรอไปทำอะไรที่เมืองไทยเหรอถึงได้เยอะกว่า ว้าว คือคนนี้นะครับก็บอกว่า เขาเน่ะเลือกอาชีพง่ายๆที่เสียมเรียบแม้ว่ารายได้จะไม่เยอะไม่ได้เท่าไทยด้วยซ้ำแต่ผมก็เชื่ออีกมุมว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านของเราเอง พัฒนาธุรกิจเล็กๆค่อยๆโตขึ้นไปพร้อมๆกับเมืองมันก็พอที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนกันผมไม่อยากให้คนรุ่นใหม่ คือมาเห็นแล้วก็รู้สึกหมดหวังกับบ้านเกิดของตนเองอย่าไปหมดหวังกับบ้านเกิดของตนเองสิ โอ้คนนี้ก็เป็นในมุมของคนที่ก็พอมีงานทำในบ้านตัวเองนะครับก็เลยบอกว่าโอ้โหอย่าไปที่อื่นมากนักเลยมาพัฒนาบ้านตนเองเถอะ ขณะที่บางส่วนครับก็เข้ามาบอกว่าประเด็นคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวสิ แต่เป็นเรื่องของโอกาสการเติบโตด้วย คือคุณอาจจะอยู่ที่บ้านเกิดอยู่ที่เมืองตนเองแล้วรู้สึกว่ามันอยู่ได้ใช่มันอยู่ได้มันเติบโตไหมล่ะ คุณลองเทียบกับคนที่ไปอยู่ไทยก็ได้เอาคนที่ งานรายได้ไล่ๆกันนะ โอกาสเติบโตที่ไทยสูงกว่าทำงานที่ไทยเขามีระบบฝึกอบรมพนักงานถ้าคุณอยู่ในโรงงานที่เป็นมาตรฐานดีๆนะ พนักงานขยันก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งได้ด้วยคือไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นคนไทยคนกัมพูชานะ แต่ที่กัมพูชาต่อให้ทำงานหนักแค่ไหนตำแหน่งเดิมเงินเดิมไม่มีแรงจูงใจ ผมเคยทำงานอยู่ที่บริษัทหนึ่งมา4 ปีไม่มีแม้แต่โอกาสได้พูดคุยเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง แต่พอไปอยู่ที่เมืองไทยแค่ปีเดียวบอกได้เลยว่าเจ้านายเห็นว่าผมขยันเขาก็ให้เราโดดขึ้นไปเป็นหัวหน้าแผนกเล็กๆได้โดยที่ไม่สนเลยว่าเราเป็นคนไทยหรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่าโอกาสที่ไทยเปิดกว้างกว่าน่ะมันเป็นเรื่องจริงเลยและเขาเปิดกว้างให้กับเพื่อนบ้านด้วยคุณสามารถเลื่อนไปเป็นหัวหน้าได้จริงแม้ว่าเราจะมาจากเพื่อนบ้านก็ตาม ตัวเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาอธิบายนะครับว่าบางบริษัทอาจจะไม่ใช่บริษัทของไทยอาจจะเป็นต่างชาติเข้ามาลงทุนนั่นก็เลยทำให้เขาอาจจะไม่สนใจและก็ดูแต่ผลงานอย่างเดียวว่าใครพอที่จะเป็นหัวหน้าได้คุณก็เลยมีโอกาสแต่ถ้าเป็นบริษัทคนไทยแล้วก็อาจจะเป็นอีกแบบก็ได้นะ ตัวเรื่องนี้ก็มีคนมาแสดงความเห็นตอบกลับกันเพิ่มเติมอีกนะครับอย่างอีกความเห็นก็บอกว่ามันก็จริงอยู่ไทยมีโอกาสแต่ในที่นี้คุณต้องดูด้วยว่าเราหรือว่าคุณทำงานกับใคร คือถ้าเป็นบริษัทต่างชาติเช่นญี่ปุ่นยุโรป อเมริกาอันเนี้ยได้ คือมันเป็นระบบที่ดีมากๆขยันก็ได้เลื่อนตำแหน่งแต่ถ้าเป็นบริษัทไทยเล็กๆหรือบริษัทไทยใหญ่ๆเองก็ตามแต่นะบางทีมันก็ไม่มีความชัดเจนเรื่องโอกาสด้วยเช่นกัน ผมนี่แหละเคยทำงานกับบริษัทก่อสร้างของคนไทยเลยเป็นบริษัทเรียกว่าใหญ่อยู่พอสมควรทำงาน4 ปีเงินขึ้นปีละไม่กี่บาทไม่มีประกันไม่มี OT ชัดเจน แต่พอเปลี่ยนไปอยู่โรงงานญี่ปุ่นอันนี้ก็ยอมรับว่ามันก็อยู่ในไทยอยู่แหละมันก็ดีขึ้นกว่าชัดเจนเลย เขาจัดระบบให้เลยว่าแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรถ้าทำได้ก็มีสิทธิ์ขึ้น ผมได้ตำแหน่งหัวหน้ากะภายในปีเดียว ความเห็นของอีกคนนะครับคนนี้ออกตัวว่ากลางๆนะครับก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมองค์กรด้วยนะในไทยหลากหลายนะวัฒนธรรมองค์กรแม้แต่บริษัทไทยเองที่เป็นมาตรฐานแบบญี่ปุ่นดูที่ผลงานก็มีด้วยเช่นกันคุณอย่าไปเหมารวมแบบนั้นว่าคนไทยเขาไม่ให้เพื่อนบ้านขึ้นตำแหน่งอะไรหรอกไม่ใช่ มันอยู่ที่วัฒนธรรมองค์กรนั้นๆด้วย มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าคุณมาจากประเทศไหนแล้วบริษัทนั้นจะให้ขึ้นตำแหน่งหรือไม่ขึ้นอยู่กับคนบริหารด้วยเช่นกัน บางบริษัทไทยก็ให้โอกาสดีนะคือถ้าเราขยันแต่บางที่ก็เรียกว่าก็เอาคนสนิทคนรู้จักหรือแม้แต่คนที่คุ้นเคยมากกว่าก็เลื่อนเองนั่นก็เป็นธรรมดา ร้านอาหารไทยในกรุงเทพที่ผมเคยทำนะเจ้าของใจดีมากเลยเขาให้โอกาสคนต่างชาติเพื่อนบ้านเนี่ยมีโอกาสเท่าๆกันเลยคือถ้าทำงานได้ดี พอผมขยันก็ให้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั้งที่เป็นคนกัมพูชาแต่ผมมีเพื่อนอีกคนนะอยู่ร้านไทยเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยู่มา6 ปีแล้วไม่มีโอกาสโตเลยเพราะว่าเจ้าของให้ตำแหน่งเฉพาะคนในเครือญาติอ่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปอีกที่เกิดขึ้นในไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปเหมารวมให้ดูที่ระบบหรือว่าวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆด้วยยิ่งเป็นร้านเล็กๆนะเขาก็จะให้คนรู้จักนั่นแหละเป็นธรรมดา ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็ให้เครดิตกับบริษัทไทยบางแห่งนะครับเขาบอกว่า อย่ามองว่าบริษัทไทยไม่ดีไปหมดอย่างน้อยๆก็ดีกว่าบ้านเกิดตนเองนะอย่างน้อยๆก็ดีกว่าอยู่บ้านตนเองอยู่พอสมควร บางแห่งก็ให้ได้เรื่องความเท่าเทียมเนี่ย คนกัมพูชาเลื่อนตำแหน่งได้ร้านกาแฟในเชียงใหม่ที่ผมเห็นนะเจ้าของเป็นคนไทยแท้ๆเขาก็ให้ผมไปอบรมบาริสต้าเฉยเลยส่งไปเรียนรู้ที่ศูนย์อบรม แล้วก็ให้เป็นหัวหน้าร้านนั้นของเขา มันขึ้นอยู่กับเจ้านายด้วยนะคือถ้าเขาเห็นความตั้งใจ แล้วก็เขาให้โอกาสแค่นี้แหละก็เพียงพอแล้ว ขณะที่บางคนครับมองว่าไทยอาจจะมีโอกาสมากกว่าแต่มันต้องดูจังหวะและเลือกบริษัทให้ดีที่ทำงานให้ดี คือถ้าเราไปทำงานในบริษัทไทยที่ไม่มีโครงสร้างมั่นคง อันนั้นก็เสี่ยงด้วยเหมือนกันนะทางที่ดีควรหาบริษัทใหญ่ๆโอ้โหคนไทยยังหาไม่ได้เลยบางที หรือที่มีมาตรฐานระดับสากล ผมสมัครผ่านเอเจนซี่มีเอกสารถูกต้องแล้วก็เลือกสมัครบริษัทญี่ปุ่นในเขตอุตสาหกรรมแถบระยองทุกอย่างชัดเจนพนักงานต่างด้าวเขาก็ให้เกียรติค่อนข้างมากเลยทีเดียว ต่อเนื่องครับความเห็นถัดมาครับบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้โอกาสมากกว่านะถ้าคุณจะเทียบกับประเทศอื่นๆคุณไปเวียดนามดูดิหรือคุณไปประเทศอื่นๆที่คุณไปได้ดูหรือแม้แต่อยู่ที่เมืองของตนเอง แต่ถึงกระนั้นเราก็ต้องเลือกที่ที่ใช่ด้วยผมเห็นด้วยนะในส่วนนี้ที่หลายๆคนบอกเอาไว้ต้องเลือกที่ที่ใช่ด้วยบางคนบางบริษัทก็เอาเปรียบพนักงานก็มี คืออย่าว่าแต่คนกัมพูชาหรือว่าคนที่มาจากแถบเพื่อนบ้านโดนเลยแรงงานเพื่อนบ้านไม่ใช่ว่าจะถูกเอาเปรียบอย่างเดียวคนไทยแท้ๆเองนะต่อให้ไปโดนคือถ้าไปโดนบริษัทที่ไม่ดีเนี่ยก็จะโดนเอาเปรียบได้ด้วยเช่นกันไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้สนสัญชาติเลย คือถ้าจะไปที่เมืองไทยอย่าแค่ไปทำงานอะไรก็ได้คุณต้องเลือกนิดนึงคนนี้ให้คำแนะนำกับคนอื่นนะครับ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับคนนี้ดูเหมือนว่าจะทำงานที่ไทยแบบมานานมากๆนะครับคือเขาพูดอย่างนี้เลยเขาบอกว่า คุณจะพูดอะไรกันก็พูดไปเถอะ แต่ไทยก็ยังดีกว่ากัมพูชาหลายเท่าในที่นี้ผมหมายถึงเรื่องของการไปทำงานนะ ที่บ้านผมนะหาเงินได้เดือนละแค่150ดอลลาร์โอ้มันเท่าไหร่เนี่ย150ดอลลาร์ก็จะประมาณ 4-5 พันอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่เขาบอกว่าแต่ที่ไทยเนี่ยเอาแค่ไปล้างจานอย่างได้เดือนละเกือบ10,000 บาทแล้วแค่นี้ก็ต่างกันลิบลับแล้วคุณไม่ต้องไปสนอะไรที่มันเลื่อนตำแหน่งลึกอะไรกว่านั้นหรอก เอาแค่เทียบตรงนี้เลยคือไปหารับจ็อบรายวันล้างจานคือได้เงินเยอะกว่าเป็นเท่าตัว ที่บ้านผมนะทำงานหนักตั้งแต่ตี 5ถึง6 โมงเย็นได้วันละ5ดอลลาร์โอ้โห5ดอลลาร์150 บาท คร่าวๆนะครับประมาณเนี้ย เขาบอกว่ายังไม่พอกินข้าว3มื้อเลยคือถ้าเลี้ยงครอบครัวด้วยที่ไทยแม้จะเหนื่อยแต่ OT มีวันหยุดอะไรที่ชัดเจนแล้วเงิน เหลือพอที่จะส่งให้ครอบครัวได้ถ้าอยู่บ้านไม่รู้จะหาอะไรให้ครอบครัวกินเลย แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละบุคคลด้วย แต่ก็ที่ความคิดเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ผมเคยทำงานร้านก่อสร้างที่สีหนุวิลเดือนหนึ่งทำงานครบนายจ้างบอกว่าไม่มีเงินจ่ายเฉยเลยโอ้ย อะไรกันเนี่ย แล้วเขาก็ปิดร้าน ไม่มีใครมาจ่ายให้ผมแต่ที่ไทยผมคิดว่า เจอเต็มที่นะปัญหาที่เจอเต็มที่เต็มที่คือจ่ายเงินช้าแค่นั้นเลย คือแค่จ่ายเงินช้านะผมบอกให้นะยังโทรแจ้งกรมแรงงานได้เลยคือขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานได้มีหน่วยงานที่คอย support ให้ความช่วยเหลือหรือว่าช่วยติดต่อเคลียร์ให้ แค่จ่ายเงินช้าก็ทำได้คุณคิดดูแล้วกัน แต่ว่าที่ผมเจอมาอยู่ที่บ้านเกิดเนี่ย นายจ้างไม่มีเงินจ่าย ก็ไม่มีเงินจ่ายคือไม่รู้จะไปไหนต่อแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่ากี่ปีที่แล้วนะครับที่เขาพูดถึงเนี่ยไม่รู้ว่าบ้านเขา ยังมีแบบนี้อยู่หรือเปล่า ขณะเดียวกันนะครับความเห็นถัดมาครับเขาบอกว่าเห็นด้วยนะที่ไทยยังไงก็ดีกว่า แต่ก็ไม่ใช่สวรรค์นะเอา เห็นด้วยแต่ออกแนวระวังซะอย่างนั้นคนนี้บอกว่าต้องระวังหน่อยนึง คือหลายๆคนน่ะคือไม่ได้ไปแบบถูกต้องต้องพูดอย่างนี้โดยเฉพาะเรื่องเอกสารคือถ้าเราไปทำงานแบบผิด โดนจับมาคือก็ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยถึงอย่างนั้นผม ก็ยังเลือกไปอยู่ไทยนะ เพราะที่กัมพูชาก็ไม่มีทางเลือกพอผมแก่แล้วต้องใช้เงิน เอ้า อะไรเนี่ยคือก็ไม่พิมพ์ต่อนะ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าผมเลือกไทยแค่เรื่องสาธารณสุขเลย คือเรื่องเงินเนี่ยผมมองว่าเป็นผลพลอยได้ด้วยซ้ำจะได้เงินมากเงินน้อยเหลือเก็บก็โอเคว่ากันไปผมอยากได้สิทธิ์การรักษาใช่ไทยชนะขาดแค่ตรงนี้ ผมเคยเจ็บป่วยเป็นจริงเป็นจังตอนอยู่ไทยมีสิทธิ์ไปรักษาฟรีด้วยไม่เสียเงินสักบาทคุณคิดดูกันว่าเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของแรงงาน ที่บ้านเกิดของเราต้องจ่ายหมด เจ็บทีเรียกได้ว่าบางทีไม่มีตังค์ด้วยต่างหากก็เป็นหนี้ด้วย ผมคิดว่าบ้านเราอาจจะไม่มีระบบอะไรแบบนี้รองรับให้กับแรงงาน คนในชนบทไม่มีแม้แต่โอกาสเรียนหรือว่าเข้าถึงงานที่ดีซึ่งต่างจากไทยที่เขาเริ่มกระจายโอกาสได้ดีกว่าค่อนข้างมาก ขณะที่บางคนครับเห็นต่างนะ เห็นต่างครับบอกว่าผมไม่เถียงว่าไทยจะดีกว่าทั้งเรื่องเงินเรื่องการเข้าถึงการรักษาอะไรพวกเนี้ย แต่ผมไม่อยากให้อยู่ในที่ที่ผมไม่มีสิทธิ์เต็มที่เอ้า ไม่มีสิทธิ์ยังไงมีสิทธิ์มากกว่าด้วยซ้ำ เขาคนนี้นะครับบอกว่าผมเลือกกลับมาทำฟาร์มที่กัมพูชานี่แหละถึงจะได้แค่เดือนละ100 ดอลลาร์โอ้โหอย่าว่าเธอ3,000 บาทเองมาเนี่ย แต่ผมมีครอบครัวมีที่ดินอยู่ที่นี่ที่ดินกว้างด้วยนะมีเพื่อนมีชีวิตที่พอใจ ไม่ต้องซ่อนตัวเอาก็ไปถูกต้องสิผมว่าความสบายใจนี่แหละคือสิ่งที่หาไม่ได้ในเมืองนอกเขาเรียกเมืองไทยว่าเมืองนอกนะฮะแล้ววันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับทั้งหมดคือการเล่าเรียบเรียงแปลในสไตล์ผมนะครับ ถ้าชอบการนั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับและฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ด้วยนะครับที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอใส่สบายมากๆครับในช่วงอากาศร้อนๆกดได้ที่มุมซ้ายล่างได้เลยนะครับวันนี้สวัสดี